วัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมกับสงค์ ชำนาญครับ พี่น้องมีข่าวดีมาบอกอีกแล้วพี่น้องอ่าเมื่อคืนนี้พ่อกันใช้เดย์ได้สดครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งครับอ่าโอนมาไล่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับหนึ่งแสน บาทพี่น้องสุดยอดแฮงครับอ่า เพิ่นว่าเป็นมาลัยปริศนาครับอยู่ๆก็เด้งขึ้นมาครับอ่า ซึ่งอ่า ทุกคนนี่ต่างโอ้ยร้องร้องลั่นเลยครับพี่น้อง ตื่นเต้นแฮงครับเมื่อคืนนี้เนาะผมก็นั่งเบิ่งไลฟ์สดอยู่ อยู่ๆเด้งขึ้นมาหนึ่งแสนบาทคนเดียวเลยครับพี่น้องอ่าชื่อคุณ รัตนาพรนี่แหละครับอ่าถ้าจำไม่ผิดเนาะ มอบมาไล่ให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับหนึ่งแสนบาทครับ อ่าโอ้สุดยอดแฮงครับผม ทุกคนก็ตื่นเต้นครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ตื่นเต้น จนได้ อ่าเขามาขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนี้ครับ อีหลาน้องอิงก็ขอบคุณอย่างหลายทีเดียวบอกว่า ก็บอกว่าสิสร้างผลงานให้กับ อ่า เอฟ ซี ได้ชมได้เบิ่งกันอย่างม่วนๆเลยครับผม อ่าซึ่งน้องอิงก็ได้ร้องเพลงให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันครับเป็นล่ำ ล่ำตีกลองน้ำนะครับเนาะโอ้ม่วนแฮงครับเมื่อคืนนี้ สุดยอดอีหลีครับผม ซึ่งทุกคนก็ดีใจแฮงครับเป็น มาลัยที่แบบบ่คาดบ่บ่คาดคิดมันพี่น้อง มันเด้งขึ้นมาแบบหนึ่งแสนบาทเลยนะ ซึ่งก้อนนั้นเนี่ยก็ ซึ่งรวมทั้งหมดก็มาลัยตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นบาทครับผมซึ่งก็เหลืออีกประมาณแสนกว่าบาทเนาะก็จะครบหนึ่งล้านบาทตามที่พ่อกันชัยได้ตั้งเป้าไว้นะครับเนาะเป็นมาลัยเปิดวงให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ อ่าซึ่งคันครบหนึ่งแสนหนึ่งล้านบาท พ่อกันชัยก็สิได้ อ่าหยุดไลฟ์สดครับผมอ่า ตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับที่มอบให้ มอบมาลัยอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ คนเดียวเลยครับหนึ่งแสนบาทครับผม ขอชื่นชมขอตบมือให้เลยครับอ่า ซึ่งน้องอิงครับเมื่อวานนี้น้องก็ได้เดินทางไปที่โดมนะครับเนาะ ไปโดมแล้วก็น้องก็สิได้อยู่อยู่อ่าฝึกซ้อมกับ พี่ๆในวงนะพ่อพ่อแม่ๆในวงจนกว่าจะถึง วันเปิดวงก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนครับผม น้องก็ได้ซ้อมอยู่หันจนว่า เปิดวงหมดแล้วครับอ่าซึ่งเราก็จะได้เห็น คลิปน้องออกมาอย่างรัวๆเลยครับผม ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ ผมก็เบิ่งเบิดมือครับ ถือว่าโอ้ยอดวิวแต่ละช่องก็ถือว่า บ่ธรรมดาเนาะ สำหรับน้องอิงเดินทางไปที่โดมก็ทุกคนก็คึกคักครับดีใจแฮงครับผม พูดถึงพ่อกันชัยหรือเสี่ยโนนนี่กันโอ้ย ดีใจแฮงเมื่อวานนี่เพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นนะ พากันโห่ฮ้องตอนที่น้องอิงไปถึงโดมนะครับเนาะ แม่เป็นภาพที่แบบประทับใจ แล้วก็ทุกคนก็สนุกสนาน ร่าเริงนะครับได้อ่า เมื่อน้องอิงเดินทางไปถึงนำเนาะบ้านนี่ก็เบิดมือครับ น้องซ้อมเบิดมือจนว่าฮอดอ่า ตอนค่ำเนาะตอนค่ำก็ยังซ้อมอยู่ครับผม ก็ขอชื่นชมเนาะขอชื่นชม เอามื้อนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ